นี่ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับคริสโตเฟอร์ นะ นั่นคือคริสโตเฟอร์ มาทักทายตอนดึกๆทุกวันเลย นะ ตอนนี้ก็ โคกับขามนอนแล้ว นี่คริสโตเฟอร์ก็ออกมาคริสโตเฟอร์ คริสโตเฟอร์ก็จะชอบออกมาตอนดึกๆ ไม่รู้ว่าคริสโตเฟอร์กินอะไรนะ เดิน say hello หน่อยคริสโตเฟอร์ ก็นอนดูหนังดึกๆคริสโตเฟอร์ก็จะออกมา นั่นคริสโตเฟอร์กินอะไรอะ ไม่มีอะไรให้กิน รู้ออกมากินอะไร หรือว่ามาขโมยขนมหิ้งพระ ไม่คริสโตเฟอร์ เธอนอนอยู่หลังนาฬิกานั่นใช่ไหม ตอนกลางวันไม่ค่อยเห็น ชอบออกมาตอนกลางคืน หรือว่าเราไม่อยู่ ก็อยู่นะคริสโตเฟอร์ มีเพื่อนปะ หรือว่าอยู่ตัวเดียว แต่ว่าเห็นตัวเดียวนะ ไม่เห็นมีเพื่อนเลยอะ ไม่รู้มายังไงนะ นี่ก็แนะนำให้รู้จักกับคริสโตเฟอร์ในวันนี้นะจ๊ะ โอเค ดูหนังต่อละ ไปหาอะไรกินไปคริสโตเฟอร์ไป อยากกินอะไรก็กินเอา